คำเตือน คลิปนี้สื่อถึงการทดลองจากพลุและประทัดอาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่รุนแรงไปบ้างแต่ทุกคนก็สามารถดูได้นะเด็กที่มีอายุน้อยกว่า12ปีควรใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่เดี๋ยวไปชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พี่เดอะกายด้วยนะครับ Let's go ครับผมก็ขอสวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่กาย Channel หรือเดอะกายนั่นเองนะฮะดูวันนี้พี่กระบี เจ้าประทัด3ชนิดนะฮะเดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟังนะว่าพี่จะมาทำอะไร พี่เอาประทัด3ชนิดนี้มาฝังดินนะครับ พี่จะเอาลั่นทุ่ง ประทัดลูกบอลแล้วก็สามเหลี่ยมนะครับ จะลองฝังดินไปเหลือแต่ชนวนนะฮะแล้วก็จะจุดดูซิว่ามันจะจุดติดไหมนะครับโอเคถ้าเราพร้อมแล้วเราไปเริ่มทดลองกันเลยครับผมไปชมกันเลยยูฮู พี่กายก็ได้ทำการกลับกล้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะทำการขุดแถวๆนี้นะครับ ขุดลงไปเลยโดยเราจะใช้ เจ้าประทัดลูกบอลก่อนนะ ให้มันพอดีนะครับ นี่นะฮะประทัดลูกบอลนะ เราจะฝังลงไปอย่างนี้เลย แล้วเราก็จะเอาดินกบครับให้มันเหลือแต่ชนวนนะ เหลือแต่ชนวนแล้วนะ เห็นไหมครับ น้องๆน่าจะเห็นนะครับว่าพี่กบลงไปหมดแล้ว โอเคลูกแรกนะครับเป็น เจ้าประทัดลูกบอลนะฮะนี่มันอยู่ตรงนี้ โอเคเดี๋ยวพี่ก็ถอยกล้องออกมาหน่อยหนึ่ง จับตาดูให้ดีครับ นี่นะมันอยู่นี่นะ เริ่มอีกแล้ว แล้ววิ่ง แล้ววิ่ง โอ้ใช้ได้เลยนะครับไปดู โอ้โหนี่ฝังดินไว้นะขนาดฝังดินไว้นะดูทุกคน โหดินกระจายเลยนะดินเหนียว โอ้ สุดยอดไปเลยทุกคนแล้วต่อไปเราก็จะมา ฝังเจ้าประทัดสามเหลี่ยมบ้างนะครับ นี่นะ จิ้มลงไปในดินนะครับ กบให้เม็ดเหลือแต่ชนวน นี่ โอเคเห็นไหม กล้องเห็นไหมน่าจะเห็นนะ โอเค ต่อไปครับ จุดเลย ติดแล้วอีก เลย ติดแล้วอีก โอ้ แรงพอๆกันเลยทุกคน โอ้ แรงพอๆกันเลยนะดู สุดยอดอ่ะ เรามาดูเศษซากของมันนะครับสามเหลี่ยม ต่อไปครับจะเป็นยี่ห้อลั่นทุ่งนะครับเดี๋ยวขอจุดหลุมให้มันใหม่ ขุดหลุมให้ใหม่นะครับ ตรงนี้ ให้ลึกๆหน่อยนะ หลังจากนั้นเราก็จะเอา นี่เลย วางนะครับ ถมดินครับผม เรียบร้อยครับเห็นไหมกล้อง นี่ครับนี่ สายชนวนเขียวๆนะ ถอยออกมาครับ ถอยออกมาตั้งประมาณนี้ เงยขึ้นนิดหน่อย เราเริ่มจุดกันเลย ติดแล้ววิ่ง ติดแล้ววิ่ง โอ้ ทุกคนไปดูไปดูไปดูโอ้โห ดินติดดินติดโทษที โอ้โห ดินติดกล้องนะครับ ดินติดกล้องไปดูไปดู โอ้นี่คือหลุมของประทัดลั่นทุ่งครับโอ้ หลุม <laughs> หลุมใหญ่มากเลย โอ้สุดยอดเลย โอ้สุดยอดไปเลยนะเจ้าประทัดลั่นทุ่งนะครับเมื่อกี้บ่อมันใหญ่มากเลยทุกคนดูมือพี่ก็เปื้อนโคลนด้วยนะ นี่พามาดูพามาดู นี่หลุมนะฮะ โอ้โห อานุภาพแรงมากเลยนะขนาดฝังดินนะครับ โอเคนะฮะฝังดินไม่มีประทัดอันไหนที่จุดไม่ติดเลยนะฮะ หากใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พี่ด้วยหรือใครที่เข้ามาใหม่นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พี่เหมือนกันโอเคจบคลิปนี้แล้วพี่ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ